เอากาคอฟสกาลงมานะครับ พีวีรับแล้ววันพันธ์ให้มาบอลแทรกอีกครั้งหนึ่ง โปแลนด์รับได้แล้วรับล้นข้ามมาขึ้นตีลูกนี้เซนเซลยังรับได้อยู่แล้วลูคาสิตีโอ้โหอัดใส่บล็อกของไทยกระเด็นออกไปครับ เป็นโปแลนด์ขึ้นนำครับ สิบสอง สิบเอ็ด
ก็เป็นจังหวะที่เด็ดขาดเลยนะคะ ของลูคาสิกค่ะ วางไปที่มุมตรงนะคะ
ในนอก
เลือกตีใส่บล็อกเล็กเลยนะครับตี
เตยเตยมานี่ก็ได้บี
ค่ะ
เข้าใส่ทางพรพันธ์นะ
เตยไปนี่นะ บีมานะ เกี่ยวมานี่เพราะว่าเราเปลี่ยน
ไปขอเวลานอกค่ะ
ไอ้บีมอยู่หลังอะโอเคหน้าสอบในนอก ในนอกนะสามเมตรช่วยหน่อยนะถ้ามั่นใจมั่นใจช่วยหน่อยเฮ้ยบอลเราลูกนี้เรารับเปลี่ยนมาเข้าละเอียดนิดหนึ่งไม่มีอะไรความมั่นใจพวกเราทางนั้นนะบอลจังหวะนี้นะ
น้ำเสียงของโค้ชด่วนนั้นไม่กดดันนักกีฬาเลยนะคะ
อื้อหือก็ เกมมันบีบหัวใจทั้งสองฝั่งนะ
ค่ะ
เสิร์ฟอ้าวเสิร์ฟติดไปเองครับ เวเนสกากดดันตัวเองเหมือนกันครับตัวเซตสำรองของโปแลนด์
ค่ะ อือหือ ก็ต้องบอกว่า เป็นเกมที่ตื่นเต้นที่สุดแล้วนะคะ
อัชรพรครับเสิร์ฟมาเซนเซลรับแล้วเวเนสกายกไปหัวเสาติดบล็อกของไทยแล้วรับตัวนี้ต้องแก้แล้วครับเซนเซลเป็นโอกาสของไทยครับจิดาภาให้พรพันธ์แล้วแทรกมาอีกครั้งนึงครับโดยวิภาวีตีอัดทะลุมาแล้วเวเนสทางเซนเซลครับรับไม่ได้ฮะ
โอ้โห คือชื่นชมน้องๆมากเลยนะคะ มาถึงจุดนี้น้องๆนิ่งมากๆ แล้วก็เล่นใจเย็นมากนะคะ ค่อยๆเล่นค่ะ เป็นวิภาวีเข้ามาตีบีแทรกนะคะ ได้ผลค่ะ โอ้โห เซนเซลนี่เสียดายเลยนะคะ
บีบให้ทางโปแลนด์นะครับโดยสเตฟานโน ลาวารินีต้องขอเวลานอกบ้างนะ
Hey, watch the trajectory of the ball. Nice pass. We can play. We have a good situation in attack.
โอ้ โห
And then if they get the ball,
เป็นเกมที่
order, eh? Position, if they play high ball, six, one step, six,
สูสี อย่างยิ่งฮะ
ค่ะ
five, ready for everything
ก็ต้องเชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลนี่
without moving in counter movement.
มีความสุขแล้วค่ะเห็น
Vai.
ครับ
เกมแบบนี้นะคะ ระดับโลกค่ะ
ค่ะ วันนี้สองเก่งมากที่สองสามารถแบบว่าลงมาแล้วก็สามารถช่วยทีมได้ได้ดีมากๆค่ะ ก็อยากให้สองเก็บความรู้สึกแบบนี้ แบบอย่างเงี้ยค่ะ ไปไปให้มันเป็นความทรงจำที่ดี แล้วก็พยายามต่อในทุกๆแมตช์ที่มีโอกาส หนูเชื่อว่าน้องสามารถไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ แล้วก็ ดีใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน ดีใจกับโค้ชดีใจกับทุกคนที่เราแบบ ไม่ยอมแพ้ต่อให้เราจะแพ้มาสามแมตช์ติดแล้ว แต่ทุกคนยังแบบพยายามแล้วก็สู้แล้วก็ยังอดทน ต่อให้วันนี้มันจะมีบางช่วงที่เราทำได้ดี และบางช่วงก็ทำได้ไม่ดี แต่ว่าทุกคนก็ยังเชื่อมั่นซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็สามารถเอาชัยชนะไปได้ก็ดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่พูดหมดแล้วอะ <laughs>
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะก็วันนี้หนูรู้สึกแบบ happy มากๆ รู้สึกว่าทุกคนในทีมอ่ะเหมือนส่ง energy ส่งพลังให้กันอ่ะแบบเหมือนเชื่อว่าเราอ่ะจะทำได้อะไรเงี้ยคือแบบเราไม่ทิ้งเลย คือเรา สู้กันแต้มต่อแต้ม ถึงแม้ว่าเราจะโดนนำแต่ว่าเราอ่ะ พยายามที่จะสู้พยายามที่จะ ทำให้ได้ในแต่ละ point อะค่ะ ให้มัน เลิศ